สวัสดีครับผม First Youtube Master นั่นเอง ไปกัน แล้ววันนี้นะคะผมเราก็จะมาฉลอง สี่ร้อย subscriber นั่นเอง เย้ โอเคนะคะผม แล้วเราก็จะมาวาดทรายกัน ที่ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะคะผม ไปเลย โอเคนะคะผมตอนแรกเราก็ต้องเกลี่ยพื้นให้เรียบ ก่อนที่จะวาดมันนั่นเองโอเคเกลี่ยเลย ฝากกระเป๋าไว้กับตากล้องก่อน
Coming like a Hellcat. Hellcat. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat. Hellcat.
Coming like a hell.
เสร็จแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดนะคะผมนะ ก็ อันนี้สี่ร้อยทุกคน สี่ร้อย sub ด้านบนนะครับ ผมขี้เกียจเขียน subscribe ก็เลยเขียนแค่ sub แล้ว ละกันนะครับผม <laughs> โอเค ต่อไปจะเป็นเหลืองอ่อยนั่นเองไฟช่อง เออ ต่อไป ที่อยู่ข้างเหลืองอ่อยนะทุกคน ก็คือ เอ่อโลโก้ YouTube นั่นเอง นี่ โลโก้ YouTube และอันสุดท้ายก็คือ โมชินั่นเอง เป็นหมาน้อย ขอบคุณผู้สนับสนุนมาโดยตลอดนะคะผมตั้งแต่หนึ่ง sub ยันตอนนี้คือสี่ร้อย sub แล้วนะคะผม ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับว่ามาถึงณจุดๆนี้แล้วคือสี่ร้อย โอเค ก็ ไม่มีอะไรพูดแล้วนะคะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ไปแล้ว
Coming like a Hellcat.